ครับมื้อนี้ลุงกล้วยพามาเบิ่งต้นทุเรียนต้นที่มัน ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับนะเป็นกลุ่มเป็นทุเรียนไอ้คูนะครับต้นคู อ่าซึ่งมีขนาดความสูงเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ประมาณสักสามเมตรสี่เมตรเนาะ ถึงปลายนะครับ ถึงยอดปลายเนาะ ช่วงนี้กำลังเป็นช่วงแตกใบอ่อนนะครับนะเป็นใบหางดาบใบดาบเนาะ สิเขาเพสลาดเนี่ยกับบ่นั่นนะครับ เพราะว่ามันกำลังมันมีอันโตเข่าโตดาบเนาะ แต่ว่าลมมันมานะครับนะลมแห้งครับช่วงนี้ ใบเสียเบิดเลยครับเนี่ยไปเป็นแบบนี้เลย มันยังมันยัง <laughs> ใบเสียนะครับ นี่คือลมนะครับนะ เกิดจากสาเหตุลมนะครับ แต่ว่ากับเบื้องแล้วก็ บ่ว่าสิเป็นจังไดตอนนี้กำลัง พิจารณากับหุ้นส่วนอยู่ครับว่า เฮาสิตัดบ่เนาะ ตัดก็คือหมายถึงว่าตัดต้นมะฮอกกานีนะครับมะฮอกกานีนี่งามแฮงครับเนาะต้นมันงามอีหลีแหละครับ มันสูงขึ้นไปนะครับ แต่ว่ามันเฮ็ดให้ทุเรียนมันบ่โตหรือบ่จังซี่นะครับก็ยังคิดอยู่ครับ ยังศึกษาอยู่คันพี่ๆท่านใด มีความเห็นหรือมีคำเสนอนำเอ้ยนำแนะนำนะครับนะมีคำแนะนำว่าสิเฮ็ดจังใดดีนะครับ หรือปล่อยมันไว้มันก็ใหญ่คือกันครับก็แนะนำเข้ามาได้เด้อครับ เพราะว่า ผมก็บ่เคยปลูกนะครับก็ลองทดลองปลูกผสมไปนะครับก็อยากปลูกให้เป็นกับไม้ป่าแต่จริงๆอ่ะตอนแรกเราปลูกไม้ป่าเนาะ แต่ตอนนี้มันก็มีไม้ผลไม้หยังเข้ามาผสมนำนะครับ ก็เลย ยังตัดสินใจบ่ได้นะครับเนาะก็ปลูกเพิ่มไปเรื่อยๆครับต้นมะพร้าวต้นนั้นก็ปลูกไปนะครับตามันก็ปลูกไว้ให้นะ มันก็มีต้นงามงามแต่ว่าผมว่ามันก็ขึ้นของมันเรื่อยๆนะครับเริ่มเป็นชัดแล้วครับฟังเนาะ แล้วปีหน้าใบเต็มผมสิบ่แต่งแล้วครับอ่ะมันก็พอแต่งมันเป็นอันนั้นแล้วแต่มาเบิ่งข้างในครับอ่ะ นี่ มีอยู่สี่ต้นนะครับแต่ถือร่มไปหน่อยนะครับนะมื้อนี้ก็คือสิบ่หดดอกเบิ่งดินยังชุ่ชื้นอยู่ เดี๋ยวเชื้อราสิลงเพราะว่าใบเขาก็ยังงามอยู่นะครับนะช่วงฝั่งนี้บ่มีเชื้อรานะครับนะ อ่าใบแต่ว่าถือร่มแน่จักหน่อยนะร่ม ร่มเห็ดนะครับนะ กำลังงามนะครับนะกำลังงาม อ่ะ สำหรับโซนต้นใหญ่มื้อนี้ก็สำนี้ครับเดี๋ยวมื้อหลังผมสิพาไปเบิ่งอีกโซนหนึงครับเพราะผมปลูก อ่าทุเรียนคันล้อมเนาะเป็นคันบ่อรอบพื้นที่นะครับ พื้นที่เขาขุดบ่อรอบเลยนะครับเพราะพื้นที่เขาต่ำเนาะ ก็เดี๋ยวมีโอกาสสิพาไปเบิ่งอีกครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับผม